ครับโซนิกสีเขียวหล่อๆครับคันนี้ รถจัดสภาพให้ใหม่ครับเหมือนเดิมนะฮะ ก็ อะไรแต่งก็ แต่งแบบเน้นใช้งานได้จริงเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็น ปั๊มบนนะครับเป็นปั๊มตู้ปลานะครับประกับโดมิโน มือคลัตช์ก็อิตาลีนะครับ สายเบรกสายถักนะครับแล้วก็ ปั๊มด้วงจานแต่งนะครับล้อเป็นล้อโยโกนะครับ เบรกหน้าหลังอยู่ครบนะครับ ไฟท่อผ่านะครับไล่คาบูเอ็นโป ขับสนุกครับคันนี้ ฟังเสียงครับระบบไฟติดครบเหมือนเดิมครับ จบ ตามสโลแกนร้านสวยใช้งานได้จริงนะ ครับ เครื่องเย็นสตาร์ทง่ายนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ แต่ขับไปสูงนะครับแต่ดังนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ติดมือครับคันนี้ขับสนุก พอดีเทสเรียบร้อย ขับดีมาก นะครับ ขับสนุกแน่นอนคันนี้ โอเคครับ ทรงสวยๆหล่อๆครับคันนี้ สีแจ่มๆเด่นๆ ครับ ติดมือดีครับคันนี้ ดูทรงครับทรงประมาณนี้เลยนะครับ